มึงก็ต้องคิดว่ากูเอาสุนัขมาเป็นสามีแน่นอนกูไม่เอาอ่ะแหมมันกินเนื้อจริงกันแล้ว ถึงกับพี่อะเปียกนี่ตัวเล็ก แต่ว่าหน้าตามึงดุ คล้ายๆชาวยักษ์ตามึงน่ากลัว แล้วก็มีขนเยอะนี่ขนอะไรเนี่ย ก็ขนมูกโอ้ เนี่ยก็ขนเคราจักจี้ดีนะดีว่าเดินดุดและคูดลุยอะแหมนแหละ นี่ขนอะไรเนี่ยก็ขนนกโอ้เยอะดีมันมีเลยลวงแล้วไม่ตองแหละ ถ้าเป็นผู้ชายได้จริงๆอะนะ ฉันจะเอาเปียกนี่แหละเป็นสามีแต่นี่ยังเป็นไม่ได้ใช่ไหม ฮะ เป็นผู้ชายได้จริงไหม ฮะฮะ เอ็งเป็นผู้ชายได้จริงไหมล่ะฮะ นี่เราจะได้มีลูกกันนะฉันจะเป็นเมียคุณน่ะฮะเอ้ยปลาป้าแบตตั้งงองยังไม่ยักนะ จะใจไม่โหนั่นล่ะ ลูกยักษ์มันเหนียวน้องเปียกอยู่นั่น เราไม่ใช่ดอกไม้ริมทางแม่เอ้ย ไอ้กี้ยางริมปลอก โลหกบาทก็ขายได้เดี๋ยวแหละ มันเป็นผู้ชายได้จริงไหมนางบุญแก้ว มันเป็นได้จริงอ่ะ ดี วันนี้กูจะบังคับให้มันรับกูเป็นภรรยามันให้ได้จะได้มีลูกกัน อีนางเปียกมาตรงนี้ มึงต้องเป็นสามีกูจะให้กูบังคับดึงหูมึงเหรอ มานี้สิ พูดแก้วมึงช่วยกูตีนะ แหมมกูตีตายว่ะเพราะ ช่วยตีนะช่วยเพื่อ ช่วยให้สิ่งที่ลูกอยากพูดนี่เป็นความจริงนะเอา เล่นว่าไม่เอา คนเรามันต้องเล่นตัวมั่งแหละ ใช่ไหม พี่จะแดงความยากตัวเดียวลูกอยากมาเล่นตัวกูรอตามกันเลย พอกูทำไม่เอาไม่เอามันแค้นตุกมัดส่วนโดนนี้เลยได้หนัก พอพระหน้าโบไหม นี่อีนางเพียก เอ็งเป็นสามีข้านะ ข้าน้องแจ้งตะวันวากะ แค้นหนูแล้ว การเป็นผัวเมียนี่ก็เป็นกันยังไงอะ ฮะ เมืองมนุษย์ก็เป็นกันยังไงไม่ใช่มันรู้ได้สักสิ่งหนึ่งนี่ พอมันซ่อนแต่ข้าให้ตำลายนี่ไม่ใช่มันโลกมนุษย์ การเป็นผัวเมียนี่ก็ทำกันยังไงอะ เขาจีบกันเขาจีบ นั่นแน่ จีบคืออะไรอะ จีบคือกูนี่ข้อความรักมึงอ๋อเหรอจ๊ะจีบดิฉันจะรักคุณจีบฉันสิ คุณแก้วไปหาปากกาสักดำ ห้าดาษสักแผ่น เพื่อกุยเขียนจดหมายรักอ๋อไม่ต้องพ่วงตึงดินแล้วไม่ต้องก้อยเลยอักเปียบนี่ จีบฉันสิฉันจะรักคุณ มาเจอแม่สาวคนงาม ว้า มาเจอแม่สาวคนงาม น้องเอ๋ยพี่ถามสักหน่อย เดี๋ยวนี้ฝนตกบ่อยๆ เนื้อกลอยหนาวหรือยัง หนาวกะ หากว่าเธอนั้นหนาว สาวต้องกอดหมอนข้าง ยิ่งกอดมันคอยิ่งหนาวสาวเอ๋ยหนาวนั้นมิจาง หาผู้ชายนอนข้าง ไว้กอดนางสักคน เห็นฟ้าคลุมพี่ยิ่งกลุ่ม ในทรวงอก ยามฝนตก นอนเศร้า หนาวน้ำฝน แสนสงสารบางอ่อนต้องกอดหมอนนอนทน ไม่มีคนกอดเอ่ย ใช่เลย นี่ใช่เลย ไม่ต้องสวยกว่านั้น ไม่ต้องงามกว่านี้ คนนี้และพอดี นี่ใช่เลย ใช่แน่เลย ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละงาน งามทั้งบัวตุ่มบัวบานใบไว้ก้านงามตาลมพัดมาชื่นใจ ตะเลิงจะเตดจะไตตะวีมีใจใจโย <coughs> ปอนมึงปลำปลำ แล้วทำไมไม่จีบอ่ะ ฉันจะรักคุณ จีบฉันสิแม่มกูจีบมัดมัน8 ลิตรหรือมันน่ารู้นี่ เมืองยักษ์กับเมืองมนุษย์ไม่ใช่มันเหมือนกันแล้วเนาะ การก่อความรักในเมืองยักษ์กับเมืองเรามันไม่เหมือนกันแต่ละประเทศ เมืองแหละบางบ้านเมืองผู้หญิงต้องไปก็ผู้ชายอย่างเช่นอินเดีย เขาเตื้อไปเลือกผู้นำเอาเองในครอบครัว แต่บางประเทศผู้ชายต้องไปก็ผู้หญิงเขาเตื้อแม่ต้องให้เกียรติ น้องเปียกลองตามแล้วที่ว่าเมืองยักษ์มันเป็นพวกเมียเขาทำกันแบบนั้น ในเมืองยักษ์เวลาที่เป็นพวกเมียนั้นก็ทำกันแบบไหนหรอผัวเมียนั้นคืออะไรอ่ะมันจะมันรู้ได้ที่นี่ เปียกเอาฉันไปเป็นเมียนี้ต้องการอะไร ฮะ เธอต้องการจูบอะไรนะเธอต้องการจูบจูบ จูบนั้นเป็นยังไงอ่ะ คุณแกเลยตึงจูบมันเป็นปันเพื่ออ๋อเด็กกับไม่เป็นอย่าเจอเลย เดี๋ยวถึงจูบมันเป็นแบบไหนมันตามเราอะ จูบมันคือมุกน้องเปียกนี่มุกนี่มุกนี่มุกนี่ เคลื่อนที่ไปในอากาศแล้วก็ไปตู้แกมลูกยักษ์แสงตะวันนั่นแหละจูบ คือไอ้มุกตู้แกม จูบนั่นคืออะไรเหรอจ๊ะ จูบนั่นคือมุกนี่ทำไมอะ เคลื่อนที่ไปไหนอากาศด้วยความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนที่ไปไหนไปหาแกมึงอะนะ ถึงแกมึงเคลื่อนที่มาในอากาศด้วยความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมาพบกันติ๋วโคงกลองเจ้งตั้งโคไอ้พรนะ อย่างนี้ก็เรียกว่าจูบเหรอนั่นแน่อ๋อ จูบแล้วทำอะไรอีกอะ จูบแล้วกอดกอดกอดเป็นยังไงอะ กอดคือเอามือนี่ดึงมึงมาไอ้นมเปล่านั่นเลยมาทุกออกกู ฮะสนุกดีนะดีว่าเดินดุดและคูดลุยเบื่อ กอดจูบแล้วกอดนั่นแน่กอดเสร็จแล้วทำอะไรอีกอ่ะมีไล่ย่างคอยเล่ในรายการว่า ช่างมาดักกรานคนกินฟรีมั้งได้โอ้ เอาเลยจะกอดจะจูบจะทำยังไงก็ได้ แต่ด้วยประเพณีของชาวยักษ์ ผู้ที่จะมาเป็นสามี จะต้องมีพละกำลังเหนือกว่า มึงกอดได้จูบได้ทำไงก็ได้แต่กูต้องตบมึงข่วนด้วยหยิกด้วยหักคอมึงด้วยมึงไม่ตายมีพลังเหนือกว่าเอาสิกูจะเป็นเมียมึงช่วยคนนั้นแหละช่วย ลงเรือน้อยลอยวน เมืองยักษ์ฝังคนนั้นอยู่ที่ไหน นำกลับเมืองมนุษย์ น้องเอ๋ยมันสุดแสนไกลตายเมื่อไรฝังไว้เมืองมาร แม้มอย่าแช่งเลย เขาเชีย อย่าปรำตัวเลยเปียกอยากมานักก็จะเปล่าเปล่ามึงไม่หนาอยาก มันมีพละกำลังลูกว่าวเท่านิ้วก้อยก็คบตาย ลูกอยากเท่านี้มันอยากตบเราลมพละกำลังมันแตนผู้ท่านจัดอยาก อย่าปรำเลยน้องมันอยู่ที่เทคนิคเรื่อง มึงแล่รถแซกเตอร์คันตั้งใหญ่ ช้างลากไม่ไหวรุ่นตกไม่ไปพอดอแจ้ก้าวรูบบิดขึ้นครึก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  ลูกอยากนี่ก็เหมือนแน่ มึงทำให้ปอดอกแจ้ก้าวรูแต่กูบิดไอโอไปนี่ เขาเชียร์จะเอาไม่เอาล่ะ เชียร์ตา มันอยู่ที่กำลังใจเอาลองแล วันนี้อยากมีเมียอย่าให้เสียเวลา ความรักคอยอยู่ข้างหน้าเข้าไปแล้วก็ไปหาจะได้มันมาเป็นเมียมือกอดนงจมูกนั้นคงจูบน้องก็เสียไปเถิดจะได้มีเมีย ไปเถิดจะได้ไม่เมียอย่างให้เสียเวลาบุกเข้าไปบุกเข้าไปเลยมา บุกเข้ามา บุกเข้ามาสิ แหมแค่นี้ไม่ ยังไม่ทันออกแรงเลยล้มแล้ว 1 2 3 4พลือเรา อย่างนี้มึงเอากูไปเป็นเมีย ไอ้ยักษ์อื่นมันก็แย่งเอานั่นแหละ เหมือนมาเมืองเราวัน แต่ตัวโพกวัดเผือนไม่หนากับเผือนโนเมียเสีย เรือตกตบ ไม่ใช่ตบมันวีมือมาตบหน้าลมเลย จะเอาอีกไหมล่ะเดี๋ยวให้เทรนเนอร์แกทางมวยก่อน มึงว่าทำปลื้มมุกนี่ยาวว่ามือยักษ์อดทำยาก ปัญญาว่าเปียกฮะ จ่ายแป้นการตูตีหน่อแน่ฮะ จ่ายแป้นการตูตีหน่อแน่ แป้นการตูหน่อตีแน่ ตูตีหน่อแน่นี่ ตูตีแน่นอผิดเหล่า น้องเปียกเอานิ้วชี้ของน้องเปียกกดกระเตใจโครง ใจโครงลูกยักษ์มันมีใกล้มันทำให้ระบบประสาทมันทำงานไม่ได้มืออ่อนตีนอน พอมืออ่อนตีนอนมือหนึ่งตูตีมือหนึ่งกอด มือหนึ่งตูตี แล้วตึงมือหนึ่งกอดกอด แล้วมือในจูบ มูกดีแหละจูบ แล้วมือจูบพรื้เรา แล้วเรื่องไรมั่งมือจ้าตูตีแหละไงให้มูกจูบมันทำไรมั่งไม่รู้กรานบ้ากูแล้ว อยู่เปล่าๆพอเพื่อนซักมากินไม่ใหญ่เสีย จะเอาไม่เอาล่ะ ตูตีนอแน่ เอาดะ ลองดูลองดูอีกทีคราวนี้ตูตีนอแน่ อันละอันละ ได้นายแน่แน่นอแน่นอแน่ตูตีเข้าไปใกล้คนดีเอานิ้วจีตูตีนอแน่เข้าไปเลย เข้ามา แค่นี้มึงไม่มีบุญจะได้กูหรอก แม่รู้แล้วรอน่มาโกรธกู ไม่เอาอะไรนางเปียกมึงไม่มี กำลังที่จะสู้กูได้หรอก อีนางบูดแก้วล่ะ เอาสิถึงแม้ว่าหน้าตามึงคล้ายๆสุนัข แต่กูเหลือมนุษย์เพียงผู้เดียว ถ้ามึงสามารถเอาชนะกำลังกูได้กูยอมเป็นเมียมึง ถ้าในเมื่อไม่มีสติปัญญาสามารถแล้วก็รีบออกมาเปิดโอกาสให้คนอื่นก็เป็นผู้บริหารมั่ง หันหลังมาทางนี้คอยจะดูเราจะทำให้ดู คอยแลแต่มึงเล่นมันนุ่นหนาวแหละ จำไม่เป็น คอยตายแหละ น้องเปียกต้องบอกไอ้ลูกอยากมันเข้าใจเสียก่อน ว่าความรักมันคืออะไร มึงเห็นไหมแมวมันแมวเรือเอ้า แมวกับนู่โครงรู้เลยเพราะมันได้กิน ถ้าแมวขาบลูกลูกแมวกับลูกนู่ตัวเท่ากัน แต่แมวคาบลูกไปถึงไหนไม่ตายเพราะมันคาบด้วยความรัก ต่อเดียวลูกอยากตบปีล่วงเหมือนแมวคาบลูกตบมึงเหมือนแมวกับนู่คอยตาแล น้องแจ้งตะวันค่ะ ก็เป็นนั้นว่าน้องตัดสินใจนะผีปีจูดกำลังก็ใช่สิแต่กูตบไม่ล้มเอาเลย กูว่าเล่นมันนุ่นหนาวอะไรดังพลึบต่อเดียว น้องตะวันน้องคิดให้ดีนะผู้ชายที่เป็นมนุษย์ในเมืองยักษ์มีอยู่คนเดียวแล้ว ถ้าน้องตบผีลม ก็ถ้ามึงทานพลังกูได้ก็มึงไม่ล้มสิน้องอย่าตบให้แรงแล้ว น้องตบผีลมเลยน้องได้เคย ฮะใช่ไหมน้องยกมือให้สูง แล้วลงให้เบาพวกยักษ์อื่นมันเล่นมันคิดว่าตบสิ้นแรงแล้วผียังไม่มีความรู้สึกมีความบาดเจ็บมันต้องคิดว่ามีพลัง จริงสินะเราวางแผนตบตาชาวยักษ์ ยกมือยกแขนให้สูงสุดแล้วลงให้เบาเพราะว่าซิวรุดแหม เมื่อกี้ถ้าตบเปียกอย่างนั้นก็ยังดีปูนแก้วกูเอาเหลาเดียวแหละ ยกขึ้นไปไม่ตันไปไหนก็ไม่เรา ข้านี้พี่จะพาน้องไปนอน พี่จะอุ้มน้องอุ้มเหรอ พี่นอนที่ไหนนอนในห้องฉันดีกว่านะมีหมอนมีเบาะไปนอนในห้องน้องเราจะได้เป็นผัวเมียกันจะได้มีลูกเดี๋ยวพี่จะให้น้องนุ่นแค้นหมอนมีไม่ต้องนุ่นแค้นแต่หมอนเดี๋ยวพี่จะเกยน้อง เกยนั่นคืออะไรอ่ะก้านี่แหละก้าปีนี่ปาดบนก้าน้องเพื่อจะได้ใต้จอดความรักมันหนักหรือเปล่าล่ะขา ไม่หนักก้าตั้งใหญ่หนึ่ง พันนี้ว่ากูเคยให้ว่า เพราะข้าผีเหล็ก มันไม่นักจริงสิไอ้เปียกมันเกยให้ดีกว่าแล้วน้อย ยังเมียกูมันเคยให้ปรือก็กูเคยให้มึงนี่เดี๋ยวกูเอารับเรือนนี่ เคยไว้ที่เรือนมึงนะ ไอ้เคยให้ปรือแล้ว ก็ดีแล้วนี่มันเกยให้นี่ มึงแต่เส้นจือรับอ่ะ ไม่ได้เหมือนนั้นแล้วกูอยู่กับใครอะพวกกูเมื่อพออยากสั่งแล้ว ให้เป็นเพื่อนเล่นกันใช่สิ แหมวางแผนแกไปเปรตนี่ว่า ครับไปนี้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  เราเล่นเกมมาดีว่า เล่นเกมอะไรจ๊ะเล่นเกมพวกเมียกันเออจริงจีนะ อันนี้ไอ้น้องเปียกเป็นลูก น้องแจ้งตะวันเป็นเมียผีเป็นผัวเอาไหมเออสนุกฉันจะได้ฝึกการเลี้ยงลูกเรามาเล่นเกมผัวเมียกันนะคะให้เปียกเป็นลูกเหรอ เออน้องเปียกมึงเป็นลูกนะ ข้ากูเกิดข้าอยู่ในป่าตุ้งเดียวแล้ว แล้วที่เป็นลูกลูกก็ไม่